สวัสดีค่ะ มาพบกับหนูแดงนะคะเซลล์ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะหนูแดงจะพาพี่ๆมาชมรถหล่อๆด้านหลังค่ะสำหรับคันนี้นะคะเขาเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ราคาตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 984,000 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งเดือนนี้นะคะพิเศษเลยมีโปรดอกเบี้ยศูนย์ให้ด้วยนะคะสำหรับสปอร์ตเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าหล่อๆแบบนี้เขาตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเปลี่ยนกระจังหน้านั่นเองค่ะ FORD นะคะก็เป็นโทนสีดำด้านแบบนี้เลย มีไฟ 3 จุดด้วยค่ะ มาดูด้านบนกันต่อนะคะสำหรับด้านบนนะคะจะติดเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เป็นรูปม้าสีดำเงาตัดเข้ากับสีดำด้านนะคะ เรียกได้ว่า 2 สีเนี้ยดำเงากับดำด้านเนี่ยพออยู่ด้วยกันแล้วมันทำให้รถเนี่ยดูออฟโรดขึ้นเนาะมาดูด้านข้างกันต่อดีกว่า ด้านข้างนี้เลยค่ะ มีในส่วนของซุ้มล้อวายด้วยนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อเนี่ยเขาก็จะครอบไปยันด้านล่างเลยนะคะ คือหนูแดงขอเรียกชุดแต่งคันนี้ว่าชุดแต่งวายมินิแล้วกันเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้ครอบกันชนด้านหน้าทั้งหมดนะคะพี่ๆมาเลยค่ะสำหรับชุดวายเขาก็ทำเป็นโทนสีดำด้านหมดเลยเนาะมาดูช่วงล่างกันต่อค่ะสำหรับช่วงล่างคันนี้นะคะ เริ่มดูกันที่แม็กเลยสำหรับแม็กนะคะเป็นแม็กขอบ 20 นะคะ สีดำเงาแบบนี้เลย เป็นงานของ A Vampire นะคะ มาพร้อมกับยางออฟโรดนะคะยาง MT 33/12.5 R20 คันนี้นะคะเขาก็ยกสูงขึ้นด้วยนะคะ ประมาณ 2 นิ้วนะคะ เปลี่ยนปีกนกแล้วก็เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงด้วยนะคะ เรียกได้ว่ามันเป็นของเนาะที่ต้องเปลี่ยนนะคะสำหรับรถที่ยกเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อดีกว่า ด้านข้างนะคะ เบ้ามือจับนะคะ ก็ติดตั้งให้ด้วยด้านบนนะคะ ก็จะมีในส่วนของราวหลังคานะคะ ที่เป็นติดหลอกๆไว้เนาะใช้งานไม่ได้จริงนะคะ สีดำด้านนั่นเองค่ะ และนี่เลยค่ะลายสติกเกอร์หล่อๆแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าลายสติกเกอร์เนี่ยพอเราติดไปเนาะมันทำให้รถเนี่ยเราดูดีขึ้น ก็คันนี้นะคะ ก็พอติดไปก็มันดูออฟโรดขึ้นเนาะเป็นลายเสือแล้วก็ด้านหลังค่ะมาดูด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลายแรปเตอร์นะคะหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ มาดูด้านท้ายกันต่อสำหรับด้านท้ายครอบไฟท้าย ครอบฝาท้ายแบบเว้นโลโก้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของอะคริลิก Ranger ด้วยคันนี้เรียกได้ว่าเป็นสีแบบโทน black two tone เลยเนาะเดี๋ยวเรามาวนดูรอบคันกันอีกรอบกันดีกว่าค่ะสำหรับพี่ๆนะคะที่ดูอยู่เนาะแล้วชื่นชอบอยากแต่งแบบนี้สไตล์นี้นะคะ แคปรูปรถคันนี้ค่ะ แล้วก็ทักมาหนูแดงได้เลยที่เพจฟอร์ดแต่งโปรแรงนะคะ by หนูแดงพระนครนะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ 092-545-5322 นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปไลฟ์สดแล้วก็รูปรถฟอร์ดแต่งหล่อๆแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ